ปรึกษาหารือกันนะครับ วันนี้เราจะไปพิชิตมนุษย์เอสกิโมกัน เดี๋ยวสักครู่เราจะเข้าไปนะครับ เราให้คุณแม่ปรับอุณหภูมิก่อน 5 4 3เฮ้ย ไอ เอาสิ วันนี้ร้อนมากเลยเนาะลูกเนาะร้อนไหม
ร้อน
ร้อนมากเลยใช่ไหมลูกร้อนมากตอนนี้ก็30กว่าองศาลูก36นะเราจำที่36 37ครับไม่คิดว่าคนจะมาเยอะตอนนี้วันนี้วันอะไรลูกวันอะไร วันศุกร์
ใช่ใช่
ใช่ไหมขนาดเราว่าเรามาวันธรรมดาแล้วใช่ไหมว่า ก็จะคนเยอะข้างหลังมีคนอินเดียดูนะเห็นไหมเห็นไหมคนอินเดีย หน้าตาเป็นไงบ้างเนี่ย เห็นไหม ขังคู่ใบเลยนั่นน่ะ
ใบ
ผู้ใหญ่แล้วเห็นไหม
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเข้าไปข้างในนะลูกเนาะเขาเรียกว่าซื้อตั๋วเนาะแม่หันมาสิแม่คุณแม่บอกหน่อยตั๋วราคาเท่าไหร่บ้างครับเพื่อนๆ
ตั๋วเหรอคะน่าจะคนละ350 บาท
350 บาทใช่ไหมเด็ก250ใช่ไหม
จ้ะ
แต่ส่วนสูง 90ถึงไม่ก็
แต่ว่าลูกสาว เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ชาวต่างชาติเท่าไหร่ลูก
130 600
ประมาณ600ใช่ไหมประมาณนี้นะ แล้วก็บัตรนี้ก็บอกว่ารวมเสื้อกันหนาวให้แล้ว1ตัวนะครับผม โอเค
เครื่องดื่มและเครื่องดื่มหนึ่งแก้ว
เครื่องดื่ม 1แก้วนะเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องเครื่องดื่มเนี่ยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูข้างในนะครับผมติดตามครับผม
เปิด9 โมงถึง1 ทุ่ม
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงขอยืมก่อนแป๊บนึงขอยืมก่อน
อ๋อโอเคโอเค
แม่บุ๋ม
จ้าจ้า
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ
ทำไมต้องอยู่ใกล้ขนาดนี้ด้วย
สัมภาษณ์
น่าเกลียดมากขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้เกือบเสียชีวิตเลยนะครับโอ้ย
มันเล่นมันลาย
ตั๋วใบนี้จะได้เครื่องดื่มแล้วก็ชุดนะคะ ส่วนรองเท้าจะต้องไปเช่าด้านในเอา
ครับ
คนละ50
ดูดบุหรี่2คนอยู่ นี่ไงตั๋วก็อยู่นี่ครับผมโอ้โหนี่คือ เมืองหิมะเลยนะครับเพื่อนๆ
มันร้อน
ครับ
ตัวแม่
นี่ไงนี่ไงดูตรงนี้ ไหนขอดูตั๋วหน่อย
นี่ค่ะตั๋ว
ไม่มีตัวมาร์คตัวไหน
ชื่อคนเดียวได้ไหมคะ
ท่านทำอะไรคะสัมภาษณ์ค่ะ
ตอนนี้กำลังถ่ายเมืองหิมะอยู่นะครับเย็นมากเลยตอนนี้นะครับผม
โอ้เย็นจริงโอ้เย็นมาก
ขับไปเลยครับไปเลย
หนาวมาก หนาวมากตอนนี้จะไหม้แล้วเนี่ย ว่างหนาวมากเลยพ่อ
จ้ะ นี่คือจระเข้นะครับผม ใช่นี่จุดพักคอยแล้วนี่ ไปแล้ว เนี่ยนี่ห้องน้ำอยู่ข้างใน
ก่อนนะคะ ค่ะกี่ท่านคะ คนละ90 บาทนะคะ ลูกค้ารับถุงมือด้วยไหมคะ ข้างในติดลบ15 องศานะคะ ถุงมือคู่ละ60 บาทสามคู่เลยนะคะ
อ๋อรองเท้าตรงนี้เอาไปเลือกรองเท้าสวยๆเลยครับ ขวามือขวามือ เหม็นดุยไหม แม่
วางรองเท้าก่อนค่ะ
เหม็นเหม็นเกิด
ถ้าไปหลงไปลูกค้าเปลี่ยนได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคครับผม
45 ค่ะ แล้วก็4
โอ้รองเท้าสีชมพูด้วยตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นโอเคตื่นเต้นมากนะไปเร็วไปเร็วเราจะได้รีบปฏิบัติภารกิจเนาะเรามี หลายๆอย่างอยู่วันนี้ อันนี้ของใครครับ โอ้ ครับผม แค่ถือให้พ่อ โอ้ได้สีแดงด้วยคนเดียวด้วย ถุงมืออยู่ไหนเอามาให้ลูก
พร้อมแล้ว
โอเคพร้อมแล้วยังลูก เข้าไปต้องใส่ฮู้ดด้วยนะมีพ่อคนเดียวที่ไม่ใส่ถุงมือนะเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ไปอบอุ่นร่างกายก่อนหรือเปล่าเนี่ย ให้รู้ก่อน ตัวนี้คือไปให้อบอุ่นร่างกายก่อน นี่เขาบอกว่าเห็นไหมลูก อย่างน้อย2 นาทีอยู่ตรงนี้ก่อนไม่ใช่เข้าไปแล้วน็อกเลย เอาแม่ทำไมใจดีจังแม่เอาถุงมือมาให้พ่อด้วย
ไปเลยไหม
-15 รอแม่ก่อนแม่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวแม่ตุยทำไงลูก
พ่อไปเลยไหม ที่หนูเสร็จแล้ว
นี่ไงแม่ไปซื้อให้หนูเลยนะ
มือแข็งเลยเราก็เลยต้องมีถุงมือตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวสักครู่เราจะเข้าไปนะครับเราให้คุณแม่ปรับอุณหภูมิก่อน5 4 3เอาสิ เฉยๆ เป็นไง
มีความสุข
ไปเลยไปเลยไปเลยเดินเล่นเลย ถ้านั่งให้หนูเอากางเกงเอาเสื้อนั่งเลยเอาเสื้อนั่งนั่นแหละ โอ้เจ้าหญิงครับผม ระวังลื่นระวังลื่น ใช่ระวังลื่น ไปเลยไปเลยระวังลื่นแม่เดินก้าวดีๆ โลมาโลมาโลมาแม่จะลอยเพราะมันแรง ช้า โอ้ยอะไรเนี่ย เดินดีๆเดินดีๆ เป็นการสไลเดอร์หิมะนะครับผมมาแล้วครับผมแอนล่อง ขาฉีกขาลงโอ้ เชิญค่ะ นี่แหละครับ ทำไมพ่อคุณพ่องงว่าทำไมเขาถึงอยู่ได้ตอนนี้
เย็นเย็น
มันเริ่มเจ็บกระดูกสันหลังแล้วนะครับผมมันหนาวมาก
พ่อกับลูกเข้าไปตรงนั้นได้ไหมถ่ายให้
ตอนนี้มือหนูเย็นมาก
ระวังลื่นนะระวังลื่นนะ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ให้โบเก้ถ่ายเลยช่วยกันพ่อจะได้ไม่กังวลถอยหลังมานิดนึง
3 2 1
หนาวหนาวหนาว แม่ ตอนนี้มือแข็งแล้ว
ใช่ใช่เย็นเย็น
พ่อไม่ถ่ายภาพนิ่งนะพ่อกังวล นะพ่อจะถ่ายแต่วิดีโอนะลูกนะโอเคไหมเนี่ย อิจฉาน้องเขานะครับน้องเขาทำงานในที่ที่
เย็นตลอดเวลาขออนุญาตนะเนี่ยถ่ายคลิปด้วย
ไม่มีความร้อนเลยลูกหนูอยากทำแบบนี้ไหมลูก
ไม่
เนี่ยเย็นสบายเย็นกว่ารถส่งน้ำแข็งอีกลูกตอนนี้หน้าพ่อชาแล้วตอนนี้
แกก็กอดตัวเองไว้เงี้ยเอามือสุมตัวไว้เอามือสุมตัวไว้ค่ะ
ป่วยไหมออกไป
เอาอย่างละแก้วเลย
เอาเลยเอาสีส้มสีอะไรได้หมดเลยครับให้มันเป็นสีเฉยๆครับนั่นแหละเอาไปโอ้โห
เราจะไปถ่ายรูปด้วย ของหนูหรือเปล่า
ไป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  ไปเลยไปเลย
ไม่ได้
โอ้โหเสิร์ฟน้ำกันนะครับ ดีไม่มีคนมาต่อคิวเรานะชิมสิชิมสิ นิดนึงพอนะไม่ต้องเยอะนะลูกไม่ไหว
ลงมีปลานะคะทุกคนมันจะแข็งนะคะ
ดูครับ หนาวขนาดไหนก็ยังกินน้ำแข็งโอ้ย โอเคขอโทษนะครับมานี่เราต้องแบบนี้ครับ นี่ ต้องแบบนี้ เห็นหรือยัง
แล้วก็
แล้วแม่นะแม่
ไปถึงโน่นใจสูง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 อีกโอ้ยแรงอะไรไม่มี
ไม่แตกเลยฟังเลย
โอเคถึงยอดเลยถึงยอดเลยซัดถึงยอดแรงๆโอ้ย เอาโชว์โชว์เดี๋ยวว่าจะโชว์เอาแรงๆไปถึงโน่นยอดโน่นแรงๆ
ตัวสุดท้ายนะ
ดูว่ามันต้องทำลายแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราคิดอะไรได้แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย
เย็นมากทุกคน โอ้
โอ้ นี่คือ ไปเลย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  นี่คืออุ่นกว่าเดิมเลยครับ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม โอ้ตรงนี้หนูจะสไลด์ไหม หนูต้องไปเข้าคิวเอา ยางตัวนั้นลูก
ใช่
เข้าคิวเอาได้ลูกเอาไหม
ไม่เข้าได้ไหม
ไม่เอาก็ได้
จะเดียวกัน
โอ้ตรงนี้สวยตรงนี้สวยตรงนี้สวยกว่า นี่ตรงนี้สวยลูกนี่ตรงนี้นี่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  พยายามนะครับ <laughs> เออ ทำไมไหม
ปี๊บ มาดูภาพยัง
อุ้ยใครมาทำอะไรนี่เก๊
เอามือมา
เก๊สวยมากเลยอ่ะ
เอามือมา
มันไม่เต็มนี่ ในที่สุดก็สำเร็จแล้วนะครับผมเราได้ลูกดราก้อนบอลจากคนโบเก้นะครับเพื่อนๆครับผม
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอใดๆนะ
สนุกไหม หูดังแดงแล้วหูดังแดงแล้ว เดี๋ยวหายใจไม่ได้ลูกเดี๋ยวป่วยเด้
ดูฝีมือแม่นี้
แม่
โอ้ โห
มอบให้ลูกมอบให้ลูกมอบให้ลูก
ไม่เอา
เขาต่อคิวกันเยอะแล้ว
ไม่ โอเคไม่
โอ้ เดี๋ยวทอด
ได้กี่แท่ง
เดี๋ยว อ่ะเราจะต่อกันยาวๆเลยแม่เร็ว
ได้มาขึ้นอีกแล้ว
โอ้เย็นมากว้าย
ใครทำอะไร
แม่
ถ่ายวิดีโอนะครับผมเป็นไงบ้างตาลอยแล้ว
เดี๋ยวหยุดก่อน
หูดังแดงแล้วค่ะ เอาสองลูกตบใส่กันสิหนึ่งสองสามโอ้ อะไรเนี่ยโอ้แรงมากโอ้ มาถึงนี่เลย ในที่สุดเราก็ได้มาเมืองหิมะเรียบร้อยแล้วนะครับผม
แย่
อุ้ยแม่ ว่าแต่เขาเต็มหัวไหล่อยู่ อะไรก็ได้ โอ้ลมแรงตูด ตูดลอยแล้วครับมาเลยครับมาเลย ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไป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  ไปไปไป ไป ไป
ดูแว่นแม่ดูแว่นแม่
เนี่ยลูก เนี่ยมันเริ่ม เพราะว่าอุณหภูมิคนละอันกัน เมื่ออุณหภูมิคนละอันกันปุ๊บหน้าเลนมันจะเปลี่ยนเลยลูกโอเคลูกปิดคลิปหน่อยลูก
ใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอเคด้วยนะคะตอนนี้นะคะโอเคไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อังคูใบหนึ่งรอบ
อุ้ย
แต่
ตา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 